สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคนสู้โรคนะคะวันนี้เรามีสาระในการดูแลสุขภาพมาฝากกันเช่นเคยค่ะสำหรับประชาชนที่อยู่บนตึกสูงแบบนี้นะคะอาจจะไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคติดต่อมากเท่าคนที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในตอนนี้นะคะที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมากมายที่มากับน้ำโดยเฉพาะโรคติดต่อทางระบบทางเดินอาหารนะคะที่แพร่กระจายกันอย่างรวดเร็วทีเดียวค่ะวันนี้ในช่วงคลินิกสนทนาคุณหมอจะมาแนะนำแนวทางการป้องกันติดตามกันให้ได้นะคะแต่ก่อนอื่นในช่วงคนสู้โรคจะพาไปลงพื้นที่ค่ะช่วงนี้แพทย์พยาบาลทำงานกันอย่างหนักทีเดียวนะคะในการลงพื้นที่ติดตามปัญหาสุขภาพของผู้ป่วยค่ะดิฉันได้ไปที่สถานีอนามัยวัดพระญาติการามที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะพาไปดูการทำงานของทีมแพทย์ที่นั่นค่ะ ช่วงที่น้ำท่วมขังชาวตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยังอุ่นใจเมื่อมีแพทย์และพยาบาลจากสถานีอนามัยวัดพระญาติการาม ลงเรือมาเยี่ยมถึงบ้าน ดูแลตั้งแต่เรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงการเยี่ยมบ้านผู้ป่วยเรื้อรัง ที่ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุเดินทางไปโรงพยาบาลไม่สะดวก รวมทั้งติดตามอาการผู้ป่วยด้วยโรคที่มากับน้ำ เช่นนางบุญส่งดีบุรีที่มีอาการท้องเสียมากจนร่างกายขาดน้ำ
ช่วงนี้พอมีน้ำท่วมเนี่ยก็มีแมลงวันระบาดเยอะหน่อย แล้วก็เรื่องของการปรุงอาหารนะคะ บางทีไฟไม่เพียงพอหรือว่าอาหารที่รับประทานเนี่ยเป็นอาหารที่ค้างนาน อากาศที่เปลี่ยนแปลงแมลงวันตอมก็ทำให้ทำให้ เอ่อเกิดท้องเสียขึ้นได้ หรือแม้แต่สุขอนามัยของคนไข้เองในช่วงนี้ค่ะ ก็ บางทีน้ำท่วมแล้วก็ไม่ได้ล้างมือให้สะอาด
แพทย์กำชับให้นางบุญส่งรักษาสุขอนามัยให้ดียิ่งขึ้นด้วยการล้างมือบ่อยๆ ทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ และเก็บอาหารให้มิดชิดป้องกันแมลงวันตอม และฝากถึงประชาชนทั่วไปที่มีอาการท้องเสีย หากถ่ายไม่หยุดจนขาดน้ำ คลื่นไส้อาเจียนและมีไข้ ควรไปรับการรักษาที่สถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ในช่วงน้ำท่วมแบบนี้เด็กๆจะสนุกสนานกับการเดินลุยน้ำ ตรงข้ามกับผู้ใหญ่ที่พยายามหาวิธีไม่ให้เท้าแช่อยู่ในน้ำนานๆ แต่สำหรับบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงจนน้ำเข้าไปในบ้านคงยากที่จะหลีกเลี่ยง ดังนั้นอีกโรคที่พบก็คือโรคน้ำกัดเท้าที่สร้างความเจ็บปวดและแสบคัน
ก็ได้แต่เช็ด เช็ดแล้วก็ทาแล้วมันก็ต้องลงอีก เช้าคือน้ำจะเข้าห้องเข้าหอเนี่ยก็คอยวิทย์ไงมันก็ต้องอยู่ในน้ำอีกวิทย์ไม่ให้น้ำเข้าไปในห้องอะไรเงี้ย ก็ต้องยอมดีกว่า ข้าวของพัง
การปล่อยให้เท้าแช่อยู่ในน้ำนานๆทำให้ผิวหนังบริเวณเท้าเปื่อยหรือเกิดการขีดข่วนจากของมีคมในน้ำได้เสี่ยงต่อการติดเชื้อทั้งเชื้อราและแบคทีเรีย
ด้วยความที่มันหลีกเลี่ยงได้ลำบากเพราะฉะนั้นเมื่อย่ำน้ำแล้วเอาน้ำแช่เอาเท้าแช่น้ำแล้วเนี่ยก็ควรจะดูแลรักษาความสะอาด อาบน้ำฟอกสบู่แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีแผลหรือมีรอยเปื่อยเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมียา รักษาเรื่องน้ำกัดเท้าจากทางสาธารณสุข
แต่หากแผลใหญ่มากหรือลุกลามมีอาการปวดบวมแดงร้อนและมีไข้ควรปรึกษาบุคลากรสาธารณสุขใกล้บ้านส่วนบริเวณที่อับทึบซึ่งมีน้ำนิ่งขังเป็นทั้งแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและที่อาศัยของสัตว์มีพิษแพทย์เตือนให้ป้องกันยุงกัดและจัดเก็บที่นอนให้เป็นระเบียบไม่ให้เป็นที่ซ่อนตัวของสัตว์มีพิษ ทั้งหมดนี้เป็นการทำงานเชิงรุกของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพของประชาชนท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตที่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงบริการทางการแพทย์
ไส้กรอก พวกเนื้อเค็มปลาเค็มจั่งซี้เนาะค่ะ อาการของโรคมะเร็งตับนะคะ ท่อน้ำดีเนี่ย เซลล์ท่อน้ำดีเนี่ย ที่ผู้ใดเป็นแล้วนี่สิสังเกตได้เนาะค่ะ ก็คือเริ่มแรกเริ่มเลยนะคะก็สิมีอาการ
การจัดรายการที่สอดแทรกความรู้เรื่องมะเร็งตับชนิดเซลล์ท่อน้ำดีผ่านทางวิทยุชุมชนเป็นสื่อที่เข้าถึงประชาชนในท้องถิ่นมากที่สุดและเป็นแนวทางที่น้องกุ๊กไก่นักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดขอนแก่นและอสมเยาวชนในโครงการเรียนรู้เท่าทัน